เย่สวัสดีค่ะ เบิกบานก่อนนะคะ เย่เย่เย่มาแล้วนะคะ Day ที่ 27 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคน เฮ้ยนี่ไง สวัสดีค่ะ ว้าว เข้ามารวดเร็วมากเลย เฮ้ยมารวดเร็วมากเลยอ่ะแม่ เย่มาแล้วสวัสดีน้องโอนภาพชัดเสียงชัดไหมคะที่รักค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยภาพชัดเสียงชัดไหมเป็นไงเดี๋ยวเลื่อนเก้าอี้มาใกล้ๆนิดหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่หน้าเพจนะคะสั่งจิต ของเราให้รวย ได้อย่างไรนะคะเราจะมาบอกเทคนิคว้าวนะคะครูออนสวัสดีค่ะครูออนที่รักนะคะทุกคนทุกท่านเลยนะคะในเช้าๆแบบนี้เราต้องมารับพลังงานดีๆก่อนปล่อยเมื่อกี้เพิ่งออกจากการนั่งสมาธินะแล้วก็แบ่งบุญให้กับทุกคนด้วยนะคะที่ได้มานะคะเรียนคลิปในวันนี้หรือว่าจะมาย้อนคลิปก็ได้มาทันด้วยเย่ๆชัดค่ะขอบคุณมากลูกเสียงชัดภาพชัดเสียงชัดเนาะอย่าลืมค่ะในทุกครั้งเลยต้อง ก่อนที่เราเนี่ยจะแชร์กดแบ่งปันเรื่องราวดีๆอะไรออกไปเนี่ยหนูอย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานนะอย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานนะคะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยครูเองเป็นคนหนึ่งเวลาครูไปทำบุญในอดีต ครูทำบุญครูไม่เคยตั้งจิต คือเราทำเราก็คิดว่าเราทำน่ะเราได้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าอย่าลืมว่าพลังงานโฟกัสเป็นสิ่งสำคัญเวลาที่เราจะทำอะไรแม่งเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตอ่ะ มันต้องโฟกัสอยู่แล้วตอนนี้เรานำพาตัวเองไปทำบุญเหมือนกันกับผู้คนทุกคนเนี่ยคุณกำลังจะแชร์ หนูกำลังจะแชร์ แต่หนูแชร์ไปอัตโนมัติ automatic ค่ะแต่ว่ามันจะดีกว่าไหมในทุกๆครั้งที่เราจะแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆถึงแม้เราจะไม่ได้ไลฟ์เอง เราจะไม่ได้ไลฟ์เองว้าวคุณนกสวยสวัสดีค่ะที่รักคนสวยนะคะ สมมติว่าเราจะไม่ได้เป็นคนไลฟ์เองก็ตามนะเราไม่ได้เป็นคนแบ่งปันเรื่องราวดีๆเองก็ตามแต่การที่เราได้แชร์ส่งมอบเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนเนี่ยถือว่าเราได้บุญแล้วเราได้บุญแล้วนะแล้วก็อธิษฐานจิตเลยระลึกจิตว่าเอ๊ะเราได้ช่วยคนนะคะรับฟังได้รับฟังเรื่องราวดีๆค่ะ ครูเองมาบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราจะพลิกชีวิตอะนะเพียง10นาทีเราก็สามารถพลิกชีวิตได้เลยนะวันนี้เราอยู่กันใน Day 27 แล้วนะคะกับ90วันขกจิตปรับใจนะคะ111 confirm มาโหที่รักรักมากเลยนะสำหรับคนสวยแล้วก็คนรวยนะคะมหาศาลทุกคนทุกท่านเลยกูเองอะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยครูส้มเองอยู่ดีๆมาจากไหนเอาจากใจครูเองไม่ได้มีชีวิตหน้าตาชีวิตต่างจากพวกคุณเลยวันนี้ครูยังรู้สึกว่า confirm มากค่ะไลฟ์นี้ confirm มากมึงก็ออกจากการนั่งสมาธิวันนี้ครูอยากจะบอกผู้คนว่าถ้าเราอ่ะมีพลังงานโฟกัสเราตั้งใจจริงๆอ่ะเพียง10นาทีเราฟังเรื่องราวอะไรสำหรับเรื่องราวดีๆเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆครูส้มเองนะคะเกิดในครอบครัวที่ในฐานะปานกลางถึงค่อนข้างที่จะมีน้อยนะคะในอดีตแต่มันไม่ใช่ความผิดของคุณพ่อคุณแม่มันไม่ใช่ความผิดของใครเลยรวมถึงไม่ใช่ความผิดของตัวเราด้วยนะที่เราจะเกิดมาในหน้าตาชีวิตที่เป็นแบบไหนแต่ในวันนี้ค่ะเราสามารถเปลี่ยนแปลงหน้าตาชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเองเราเนี่ยเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าสัตว์อื่นๆเลยเวลาที่เราฟังธรรมะเนาะสวัสดีค่ะมาเสรีทุกท่านเวลาที่ครูส้มฟังธรรมะจริงๆครูเองเป็นคนศาสนาคริสต์นะแต่สิ่งที่ครูเสพครูชอบเสพพุทธศาสตร์คริสตศาสตร์ประวัติศาสตร์หมดเลยไสยศาสตร์เสพไหมแต่ก่อนเสพไสยศาสตร์ด้วย <laughs> แซวเล่นนะคะเสพหมดเลยล้วนแล้วแต่เฮ้ยบางทีอะสัตว์บางชนิดอะเขามีเขี้ยวที่แหลมคมใช่ไหมเพื่อที่จะใช้หากินบางคนมีกรงเล็บ บางคนไม่มีแขนไม่มีขาอย่างเช่นงูแต่เราเนี่ยพระเจ้าหรือว่าจักรวาลหรือว่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่สร้างเรามาให้พิเศษกว่าสัตว์อื่นโดยเราที่เรามีมันสมองของเราเป็นอาวุธแต่หลายๆคนนะคะไม่ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์หลายๆคนใช้ชีวิตไปวันๆหลายๆคนยังไม่ตื่นสักทีหรือบางคนตื่นแล้วอย่าเพิ่งรีบไปหลับต่ออย่าเพิ่งรีบไปหลับต่อทำไมครูส้มถึงพูดแบบนี้นี่เลยค่ะวันนี้เราจริงๆแล้วเราปลดล็อกกันแค่10นาทีอะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงครูส้มเองนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียนคลิปฟรีจริงๆเป็นคนที่เรียนมาหลายหลายโค้ชหลายๆครูแล้วแหละหลายๆโค้ชหลายๆครูแล้วแหละทำไมมาตื่นรู้กับครูสิตาอาจจะเป็นเพราะว่าคลื่นพลังงานเดียวกัน ครูเองเป็นคนหนึ่งเลย มีชีวิตนะตอนที่ครูเริ่มเป็นวัยรุ่นครูสร้างเนื้อสร้างตัว ครูไม่เคยให้ตัวเองเลย ครูรู้สึกว่าหาเงินให้แม่ดีกว่าหาเงินเอาไปช่วยพ่อช่วยแม่ดีกว่า รีบรวยดีกว่า รีบนั่นรีบนี่แต่ลืมนึกถึงตัวเอง ตื่นเถิดชาวไทยจริง ตื่นเถิดชาวไทยทั้งที่ประเทศไทย คือแบบจริงๆคือสุดยอด โคตรเจ๋ง มีทั้งวัฒนธรรมมากมาย มีทั้งประวัติศาสตร์มากมายให้เราเรียนรู้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่คนเราแบบ จะไม่ชอบเห็นในสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วก็มองข้ามตลอด ทำไมครูเองถึงพูดแบบนั้นเพราะ ส้มเองก็เป็นคนนั้นแหละ ไม่เคยมองข้ามในสิ่งที่เรามีเลยโทษด่าบ่นว่าชีวิตนั่นนี่นู่นฮะขนาดมีชีวิตที่ดีๆแล้วยังรู้สึกไม่พออีกเหรอ ในอดีตค่ะไม่ได้มีหน้าตาชีวิตที่เป็นแบบนี้ รู้สึก ไม่พอใจในสิ่งที่เรามีทั้งที่เราแม่งก็อยู่ในครอบครัวที่เฮ้ยวันนี้เรามีคุณพ่อมีคุณแม่ มีครอบครัวที่ดีแต่เราไม่เคยรู้สึกสำนึกรู้คุณในสิ่งรอบข้างเลย เราได้แต่ออกไปหา วันนี้คุณอยากรวย คุณออกไปทำงาน วันนี้คุณอยากมี คุณอยากออกไปทำงานออกไปนอกบ้านออกไปนั่นออกไปนี่แต่คุณกำลังบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เรารวยเพื่อครอบครัววันนี้เราจะรีบรวยนะเพื่อพ่อแม่วันนี้จะรีบรวยนะจะรีบสร้างเนื้อสร้างตัวนะเพื่อลูกๆวันนี้เราจะรีบมีเงินมีทองนะเพื่อครอบครัวของเรา แต่พอเราออกบ้านไปทำงาน เราเข้าบ้านมา เรากลับไม่มีความสุข ภายในบ้านเราก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดีวันนี้ค่ะเราจะต้องมา เคลียร์จิตเคลียร์ใจตัวเอง นะคะเราจะต้องมา ก่อนที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตอะครูบอกเลยว่าเฮ้ยเวทมนต์สายเสกอะมันมีจริงๆนะ แต่ทุกอย่าง มันนำทางจากความสุขของเราก่อนมันนำทางจากความเชื่อของเราก่อน แต่ก่อนตัวครูส้มเองในอดีตเนาะก็ไม่ได้มีความเชื่อที่เก็บสะสมมามากมายขนาดนี้ แต่สิ่งที่ครูเสพสิ่งที่ครูเรียนรู้สิ่งที่ครูเรียนรู้พัฒนาสิ่งที่ครูอ่านสิ่งที่ครูอยากจะรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้อะค่ะมันจึงนำพาให้เราเปลี่ยนชีวิตวันนี้ค่ะคุณตั้งใจอยากจะเปลี่ยนชีวิตของคุณค่ะแค่คุณ เพิ่มพลังงานโฟกัส กับสิ่ง ที่คุณกำลังอยู่ตรงหน้าแค่นี้เอง คุณได้นั่งสมาธินะบางคนบอกอยากจะเปลี่ยนชีวิต คุณเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะสิ่งที่คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างรวดเร็วถ้าคุณขาดการนั่งสมาธิทำไมวันนี้คุณถึงตื่นเรื่องนี้ครูตื่น มากๆเลยเพราะเวลาที่เราไปนั่งสมาธิอะ เราแม่งจะได้จับลมหายใจเราจะได้จับสติเราเว้ยว่าเฮ้ยทำไมเรื่องนี้มันแวบเข้ามา แสดงว่าในระหว่างความว่างความว่างความว่าง ขนาดครูเองเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราแม่งไม่มีเรื่องอะไรต้องคิดนะแต่พอที่เราแม่งนั่งสมาธิเราจะรู้เลยว่า มันจะมีสิ่งที่เรานึกขึ้นมาบุ๊บในหัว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 เราก็แค่มีหน้าที่จับตามรู้ความคิดของเราให้ทันเพราะวันหนึ่งโห เราแม่งมีเรื่องราวที่ต้องตื่นรู้เราจะมีเรื่องราวที่ต้องคิดต้องนึกแม่ง 50,000 60,000 หมื่นเรื่องอะเยอะแยะมากมายเลย แต่เรา คิดไม่ทันความคิดของเราเราไปปล่อยตัวเองให้ไหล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 ไปตามนั้นตามนี้ เราต้องเปลี่ยนค่ะวันนี้ครูอธิบายง่ายเลยคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะคุณลองอยู่กับตัวเองเยอะๆคุณลอง เปลี่ยนแปลง ความสุขของตัวเองจากภายในคุณลองให้เวลากับตัวเองเยอะๆครูเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายๆเลยนะ แบบที่หน้ามือเป็นหลังมือเลย จากการที่ครูเริ่มรักตัวเอง รักตัวเองหันมาลดน้ำหนัก หันมารักตัวเองหันมาดูแลสุขภาพตัวเองหันมาทำตัวเองให้ดีขึ้นหันมาแต่งหน้าแต่งตัว หันมาขอบคุณร่างกายตัวเองหันมามีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับครอบครัว สวัสดีค่ะหันมาเอาใจใส่คนรอบข้างให้มากขึ้น หันมามีความสุขกับลูกๆแล้วก็สามี หันกลับเข้ามา ตามรู้ตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า หลายๆคนกำลังจะบอกว่าวันนี้หนูอยากรวยค่ะหนูอยากมีชีวิตค่ะ10 ล้าน100 ล้านพันล้านค่ะ มันจะเป็นไปได้ยากมาก ถ้าคุณ ไม่ได้มีความสุข ในหัวใจคุณเลย เพราะการที่คุณก้าวเดินไปในแต่ละก้าวมันจะเกิดแรงผลัก มันจะไม่ได้เหมือนมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ถ้าคุณอิ่มเต็มจากภายในอ่ะ ครูบอกเลยนะว่ามันจะสามารถ ดึงดูด ได้ทุกอย่าง กูเองเป็นคนที่พูดไทย และอธิบายออกมาแล้วผู้คนเข้าใจง่ายๆ ตัวครูส้มเองเนี่ยเป็นคนที่พูดอะไรแล้วอธิบายง่ายๆเนาะเพราะว่าครูเองก็เป็นแม่ค้าไลฟ์สด วันนี้ง่ายๆเลยคุณอยากจะเปลี่ยนหน้าตาชีวิตของคุณนะคะสิ่งที่คุณ ต้องดูแลเขาให้มากที่สุดเลยแม่งคือตัวเอง แม่งคือตัวเราเอง แต่วันนี้ค่ะหลายๆคนยังรู้สึกว่าเบื่อจังเลยท้อจังเลยไม่มีแรงหมดแรงกับการตื่นไปทำงานละ ไม่อยากไปทำงานเลยโอ๊ยวันจันทร์อีกแล้วหรอโอ๊ยทำงานอีกแล้วหรอโอ๊ยงานเหนื่อยจังเลยโอ๊ยหนักจังเลยท้อจังเลย วันนี้ถ้าคุณยังมีคำพูดแบบนี้อยู่กับตัวเอง คุณลองคิดสภาพดิ ถ้าร่างกายเขาทรยศคุณล่ะ ร่างกายทรยศหมายความว่าไงคะวันนี้ร่างกายลุกขึ้นมาไปทำงานที่คุณอยากทำไม่ไหวเลยอะ สวัสดีค่ะวันนี้ร่างกายอะ ต่อต้านคุณล่ะ แขนขากระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะ แต่ ร่างกายของคุณนั้นยังทำเพื่อคุณถึงขนาดเนี้ยแต่ตัวคุณเองอะ ไปพูดบ่อยๆถ้าคุณไปพูดบ่อยๆคุณเข้าใจไหมคะว่าพลังงานทุกอย่างถ้าเราได้เรียนรู้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราไปพูดอะไรบ่อยๆถึงเราตั้งใจหรือเราไม่ได้ตั้งใจก็ตาม จิตใต้สำนึกของเรา ทำงาน 90% จิตสำนึกทำงานแค่ 10% มันจะจำแล้วมันก็จะฝัง ถ้าคุณบอกบ่นว่าคุณเหนื่อย คุณจะ ป่วย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้กับการทำงาน งานของคุณจะเริ่มพัง ถ้าคุณรู้สึกว่า ทำงานแล้วรู้สึกไม่ชอบ ต่อให้คุณทำงานได้เงินมาเงินของคุณก็จะหายไป ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะเป็นหมอดูหรอไม่ค่ะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณซื่อสัตย์มากๆและทำงานเที่ยงตรงมากๆเลยสิ่งอะไรที่คุณปล่อยสิ่งอะไรที่คุณพูดไป มันจะเป็นตามนั้น เพราะฉะนั้นคุณส้มถึงบอกว่าเฮ้ยพลังงานโฟกัสอ่ะมันแม่งเป็นสิ่งสำคัญมากวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยน ชีวิตของคุณ มันเปลี่ยนได้เองเลยนะ แค่คุณ ตัดสินใจอ่ะเปลี่ยน ทำไมถึงพูดคำว่าตัดสินใจ แต่ก่อนครูเองแม่ง ชอบใช้คำว่าได้ยินคำว่าตัดสินใจ ครูไม่เก็ต ครูไม่เข้าใจตัดสินใจอะไรวะทุกวันนี้ก็ตัดสินใจรวยอยู่ทุกวันนี้ก็ตัดสินใจมีชีวิตดีๆอยู่ทุกวันนี้ก็ตัดสินใจเพื่อที่จะ มีหน้าตาชีวิตที่ดีๆอยู่ตัดสินใจคืออะไร แน่นอนยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเหมือนกัน คุณแม่งจะผอม คุณตัดสินใจบอกตัวเองวันนี้คุณแม่งจะผอม แต่คุณไม่ได้ตัดสินใจจริงๆคือคุณยังไม่ เปลี่ยนอาหารไม่เอาตัวเองไปออกกำลังกายไม่นั่นไม่นี่ จริงไหมคุณยังทำทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่คุณจะทำให้มันผอม เนี่ยคือคุณต่อต้าน แต่ถ้าคุณตัดสินใจ วันนี้คุณฟังไลฟ์นี้ค่ะคุณตัดสินใจอยากจะมีชีวิตดีๆคุณจะต้องเริ่ม เปลี่ยน ตั้งแต่พลังงานคำพูดของตัวเองคุณจะต้องหันย้อนกลับมา รักตัวเองคุณจะต้อง ตัดสินใจ บอกกับตัวเอง อย่างซื่อสัตย์ วันนี้ความฝันคุณแม่งจะแบบ ใหญ่ มันจะโหดู100 ล้านตอนนี้มีเงินหลักหมื่นเองอะแต่ความฝันแม่งคือ100 ล้าน ถ้าคุณเกิดความฝันในหัวของคุณได้ คุณมีสภาวะ คุณมีความรู้สึกนึกคิดว่าเฮ้ยคุณนึกถึงยอดเงิน10 ล้าน50 ล้าน100 ล้านในหัวของคุณได้คุณรู้ไหม ข่าวดีคือสิ่งเหล่านั้นอะแม่งเป็นของคุณนะ พอถ้ามันไม่เป็นของคุณ คุณจะ ไม่ได้นึกถึงมันได้เลย ถ้าสิ่งเหล่านั้นอะมันไม่ได้เป็นของคุณนะ คุณจะไม่มีภาพเห็นเลยว่าเฮ้ยเรามีบ้านแม่งมีชีวิตมีหน้าตาชีวิตที่แม่งโคตรดีอย่างที่เราจินตนาการเลยเหรอ แต่คุณเองนั่นแหละไม่รับผิดชอบความฝัน โดยไปหาหลักฐานในความเป็นไปไม่ได้ ฉันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันไม่ได้เป็นคนเก่งฉันทำไม่ได้หรอกดูหน้าที่การงานตอนนี้ของฉันสิฉันขายไม่ดีหรอกฉันขายไม่ได้หรอก ฉัน จะมีชีวิตดีๆคงเป็นไม่ได้หรอกเพราะฉันแม่ง หมอดูบอกว่า คุณแม่งพยายามหาหลักฐานอะไรก็ได้แม่งมาหักล้างกับสิ่งที่คุณฝันน่ะ แต่คนสำเร็จ ในทุกคนเว้ย แม่งทำตรงกันข้ามหมดเลย ตัวครูส้มเองก็เช่นกันนะ ในวันนี้ครูมานั่งนึกย้อนนึกชีวิต ถ้าเราอ่ะไม่ตัดสินใจเอาจริงกับชีวิตเว้ย ไม่มีทางเปลี่ยนชีวิตได้ต่อให้คุณฟังคุณเรียน คุณคิดว่าคุณทำแต่คุณไม่ตัดสินใจเว้ย แม่งเปลี่ยนชีวิตไม่ได้จริง ไม่ได้ เพราะคุณจะเริ่ม ไปข้างหน้า แม่งต้องเริ่มจากการตัดสินใจกูจะเอาจริงๆวันนี้กูจะต้องเปลี่ยนแล้วกูจะ ต้องไม่ใช่อยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าคุณตัดสินใจ เอาจริงๆกับชีวิตของคุณมันพลิกชีวิตได้ คุณจะไม่มีข้ออ้างให้กับตัวเอง คุณจะหาหลักฐานสนับสนุนคุณ คุณจะต้องรักตัวเองเป็นคุณต้องมีความสุขกับการใช้ชีวิตและทุกอย่างแม่งจะเป็นไปได้คือเรื่องจริง หน้าที่ของคุณก็คือตัดสินใจ หน้าที่ของคุณก็คือ เอาจริงๆสักที หน้าที่ของคุณก็คือ ปลดล็อกข้ออ้างทั้งหมดจากชีวิตสักที ข้ออ้างที่มันจะบอกคุณว่าคุณแม่งทำไม่ได้หรอกคุณแม่งไม่ใช่ เสียงรอบข้างอะไรก็แล้วแต่แม่งก็บอกคุณว่าอย่างไร คุณแม่งไม่ต้องไปสนใจรับผิดชอบความฝันวันนี้คุณแม่งตั้งเป้า100 ล้านต่อให้แม่งไม่ได้ถึง100 ล้าน ในเดือนในปีหน้าแต่แม่งไปอยู่ที่50 ล้าน60 ล้าน หรือบางคนตั้งเป้า10 ล้านแม่งไปอยู่ที่5 ล้าน6 ล้านแล้วหน้าตาชีวิตคุณเริ่มดีเริ่มเปลี่ยน คุณว่าแม่งไม่ดีหรอ มันไปถึงแน่ถ้าใจคุณจะเอา สิ่งที่ส้มแม่งบอกกับตัวเองตลอดว่าแม่งไม่มีอะไรที่ส้มทำไม่ได้ แต่ก่อนเป็นคนมั่นใจขนาดนี้ไม่เป็นเลยเป็นเด็กไม่มั่นใจในตัวเองจะมานั่งไลฟ์สดแบบนี้หรอไม่มีทาง ไม่มีทาง แต่สิ่งที่บอกกับตัวเองว่า ถ้าคนอื่นเขารวยได้ กูแม่งรวยได้ ถ้ามีคนนึงเขา นั่งไลฟ์สดปลุกใจผู้คนแม่งแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้เป็นไม่รู้กี่แสนกี่ล้านคนกูทำได้ กูแม่งคนนั้นแหละ แล้วกูจะทำแม่งให้เร็วกว่านั้นอีก กูแม่งจะทำให้ผู้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีกว่านั้นอีกกูจะทำให้รวดเร็วกว่านั้นอีก ไม่ได้ไปบอกกับใครบอกกับตัวเอง ทำไมฟังเราดูแล้วเหมือนมั่นใจมันนามันหนกมันเป็นสิ่ง ที่ต้องฝึกฝนมานะ ไม่ใช่อยู่ดีโอ้โหมันนามันหนกไม่ค่ะ ทุกๆวันคุณจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้คุณไม่จะเจ๋ง กว่าคนเดิมโดยที่คุณแม่งนึกภาพไม่ออกเลยว่าเฮ้ย ฉันแม่งสวยขึ้นได้ขนาดนี้เลยเหรอฉันแม่งรวยได้ขนาดนี้เลยเหรอฉันแม่งความคิดดีได้ขนาดนี้เลยเหรอฉันแม่งพูดโคตรดีได้ขนาดนี้เหรอฉันแม่งมีศักยภาพ มากขึ้นได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยฉันแม่งสุดยอดมากขึ้นขนาดนี้เหรอ ถ้าคุณตัดสินใจเอาจริง แม่งจะเปลี่ยนเลยสมองคุณจะเปลี่ยน ความคิดคุณแม่งจะเปลี่ยน ความคิดแม่งจะกำหนดออกมาแม่งเป็นคำพูดหรอ เมื่อคุณคิดอะไรคุณก็จะพูดออกมาเป็นแบบนั้นจริงไม่จริง สวัสดีค่ะพี่สิรินนะคะจากออสเตรเลียนะคะ เย่มา คุณแม่งคิดอะไรคำพูดของคุณแม่งจะออกมาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เมื่อคุณพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแม่งก็จะออกไปเป็นการกระทำ แล้วคุณจะทำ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 ขยันขยันขยันซ้ำขยันซ้ำคิดดีคิดบวกซ้ำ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  แม่งก็จะเกิดไปเป็นนิสัย และนิสัยคุณแม่งเป็นนิสัยขยันนิสัยคนสำเร็จนิสัยซ้ำๆแม่งก็จะเป็นสันดาน และถ้าคุณแม่งคิดแต่ทำนิสัยสร้างสรรค์สร้างนิสัยรวยคุณแม่งจะเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ แบบแม่งมีสันดานรวย แล้ว ถ้าเราพูดทำแบบหยาบคือสันดานเนาะแล้วสันดานแม่งก็เป็นอนาคตของเรา จริง จริง สิ่งที่เราทำบ่อยๆนิสัยก็ได้ หรือเป็นอุปนิสัยบุคลิกเราก็ได้จะเรียกว่าบุคลิกก็ได้ จะเรียกว่าสันดานก็ได้นั่นแหละแม่งจะเป็นชะตากรรมชีวิตเรา แม่งเริ่มจากความคิด เพราะฉะนั้น สิ่งที่ส้มอยากให้ทุกคนแม่งไปแบบ ไปเพิ่มในวันนี้นะคือทุกคนแม่งก็อาจจะทำดีแล้วแหละแต่เราแม่งมีหน้าที่เอาชนะตัวเองนี่แหละเอาชนะใจตัวเองนี่แหละ จากความคิดของคุณเลยคุณตัดสินใจเอาจริงเอาจังกับชีวิตคุณแม่งบอกเลยว่าสิ้นปีเนี้ยเดือนนี้แหละเดือนสุดท้ายกูแม่งต้อง ตั้งเป้าไปเลย ล้านหนึ่ง2 ล้าน3 ล้านหรือตั้งเป้าอะไรก็ได้ที่แม่งกระแทกใจคุณอะ แล้วตัดสินใจก็ว่าเฮ้ยกูไม่เอาละ หน้าตาชีวิตที่เป็นแบบเนี้ยแม่งชีวิตที่ต้องใช้อะกูไม่อยากเอาละกูอยากแม่งมีชีวิต กูอยากได้ชีวิต ที่กูแบบ เหนือจินตนาการอะไม่ใช่ชีวิตที่ต้องใช้อะแต่ชีวิตที่อยากใช้อะอยากมีชีวิตหน้าตาชีวิตที่อยากใช้อะ วันนี้ทุกคนอาจจะแบบ มาฟังนะครูส้มพูดในเรื่องของ การพลิกชีวิตได้จริง ซึ่ง ส้มบอกเลยว่าเฮ้ยทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเกิดมาเป็นใครมีหน้าตาชีวิต มีดวงที่เป็นแบบไหนมีครอบครัวที่เป็นแบบไหนทุกคนแม่งเปลี่ยนชีวิตได้ จริงๆ จากการเปลี่ยนความคิด และ ลงมือทำ และตัดสินใจเอาจริง ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้สิ่งที่ส้มพูดแล้วรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกขนลุก รู้สึกว่าเฮ้ยคำพูดนี้มันปลุกใจฉันจังเลยคำพูดนี้มันแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะมันส่งมาเพื่อฉันอ่ะ คุณกำลังจะเปลี่ยนชีวิตนะคะยินดีด้วย เพราะว่าส้มไม่สามารถบอกให้ คุณเองขนลุกขนพองได้ส้มไม่สามารถบอกให้จักรวาลภายในตัวคุณขานรับได้แต่ถ้า คุณยังไม่ได้มีความ ตื่นเต้นกับการเปลี่ยนชีวิตคือแสดงว่าคุณยังไม่ตัดสินใจเอาจริง ใช่ค่ะพี่สวินบอกใช่ค่ะ วันนี้แค่ตัดสินใจเอาจริงกับชีวิตนะคะ เดนนี้อ่ะก็แบบตั้งใจให้แหละว่าเราแม่งอยากสามารถพลิกชีวิตได้จริง นะคะ ดีใจนะที่ทุกคนมาได้มาฟังนะคะได้มาฟังแบบนี้ทุกวันเพราะว่าอะไรอ่ะเวลาที่เราฟังเรื่องราวดีๆเนาะนิวรอนในสมองของคุณอ่ะ มันก็จะสร้างเรื่องราวดีๆตอนนี้เราอยู่กันวันนี้20 นาที30 นาทีนะคะ มันก็กำลังสร้างเรื่องราวดีๆอยู่ ใช่ค่ะ ไม่ต้องการชีวิตที่ต้องแต่ต้องชีวิตที่อยากใช้เยี่ยมมาก ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกๆท่านสำหรับการรับชมแล้วยังไงนะลองไปย้อนคลิปดูแล้วกันเพราะสิ่งที่ส้มให้อ่ะมันเป็น คลิปที่ส้มให้มันเป็นคลิปสั้นๆเว้ยส้มไม่ได้พูดยาวๆเพราะว่า เฮ้ยจริงๆเราไปฟังอะไรยืดยาวอ่ะมันก็เท่านั้นแหละถ้าใจเราไม่เอา วันนี้เราไปนั่งฟังอะไรแบบมากมายมหาศาลอ่ะ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตหรอกถ้าคุณแบบไม่ได้อยากจะเปลี่ยนจริง แต่กับบางคนอ่ะตัดสินใจเอาจริงอ่ะ ตัดสินใจแม่งบ้าในความสุขอ่ะตัดสินใจแม่งมีความสุขกับการใช้ชีวิตอ่ะแม่งเปลี่ยนชีวิตไปเลย และส้มเองก็เป็นคนนั้นส้มเองก็เลือกที่จะ เป็นหนึ่งคนอ่ะ ที่สำเร็จอ่ะวันนี้มันจะมีคนรู้เรื่องราวกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะค่ะ มันจะมี100 คนรู้ แม่งจะมีแค่10 คน ที่เอาไปทำ และมันก็จะมีแค่คนเดียวที่แม่งเทรนตัวเองจะสำเร็จที่แม่งใช้กฎนี้ได้จริงที่แม่งนำพาชีวิตจากความเชื่อและแค่เริ่มเปลี่ยนความคิดและทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปตาม step ของมันเลย แค่นั้นเอง รู้สึกอิ่มเอมค่ะกับความสุขเย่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  ตั้งใจให้นะคะอ้าวคนลินยาเย่เย่สวัสดีค่ะ ตั้งใจให้ทุกคนนะคะส้มบอกเลยว่าใครได้เรียนคลิปอะตัดสินใจเอาจริงกับชีวิตอะชีวิตเปลี่ยนอยู่แล้วพลิกชีวิตอยู่แล้ว มันอยู่ที่คุณ โค้ชครูท่านไหนอะ ก็ไม่สามารถ เปลี่ยนชีวิตคุณได้หรอก ถ้าคุณเอง ไม่ได้ อนุญาตให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีๆ ตัวคุณเอง ไม่ตัดสินใจเอาจริง ตัวคุณเอง กัมมุนาวัตติโลโกนะจริงๆสัตว์โลกอ่ะจะเป็นไปตามกรรม และเราไม่จะเป็นที่พึ่งของตัวคุณเองคุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเว้ย คุณเปลี่ยนตัวเอง คุณเปลี่ยนตัวเอง ถ้าไม่มีคนใครคนหนึ่งที่เขาเปลี่ยนได้ ทำไมคนนั้นมันจะไม่ใช่คุณ ทำไมคุณคิดว่าคนนั้นมันจะไม่ใช่คุณล่ะไม่มีใครคนหนึ่งเขาเปลี่ยนได้คนนั้นมันก็ต้องเป็นกูสิวะเพราะกูแม่งคนจริงเพราะกูแม่งไม่ยอมเพราะกูนี่แหละ คนจริง ขอบคุณมากๆค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากเลย ตั้งใจให้นะคะตั้งใจให้ตั้งใจให้ทุกคนอยู่แล้วเย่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  อ่ะ ไปแล้วนะคะอิ่มเต็ม R&B นะคะขอบคุณสุขภาพร่างกายของศศิที่แข็งแรง <laughs> เมื่อวานนี้ศศิไปนอนเต็นท์หน้าบ้านกับลูกๆมา ศศิไปนอนเต็นท์หน้าบ้านกับลูกๆมานะคะอ่ะโอเคนะคะไปแล้วนะคะครูส้มศศินะคะ ให้ทุกคนนะมีชีวิตแบบที่โคตรดีเหนือจินตนาการเลยพวกคนเป็นคนที่โชคดีได้เรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะค่ะ คนปกติเขาไม่รู้ แต่พวกคุณที่ได้เรียนอยู่รู้และผู้คนที่จะมาเรียนย้อนคลิปนี้อีกมากมายมหาศาล เขาก็จะรู้ แล้วตัวพวกคุณเองแน่นอน สำเร็จแน่นอน และออกมาเป็นแสงสว่างนะคะช่วยเหลือผู้คนนะคะไปด้วยกันนะคะครูส้มไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว